กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ขอนำเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบ การทำพรมเช็ดเท้าเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพจิตอาสา ระดับประถมศึกษา
ค่ะ พวกเรานักศึกษากศนอำเภอห้วยผึ้งระดับประถมศึกษา ประกอบไปด้วยนางสาวสายชนเทิดสร้อยแก้ว นางสาวกำไลสาวัตถี และดิฉันนางสาวเจียรชยาจันทประสานสวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทำพรมเช็ดเท้านะคะ แบบนี้นะคะพรมเช็ดเท้าที่เราทำเนื่องในปัจจุบันเศษผ้ามีเหลือมากและนำไปทิ้งขยะก็ย่อยสลายได้ยาก พวกเราสามคนก็เลยคิดขึ้นมาว่าจะทำโครงงานพรมเช็ดเท้าไปเสนอครูที่ปรึกษานะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำพรมเช็ดเท้าก็จะมีกี่ด้ายไนล่อน กรรไกรเข็มเย็บผ้า เข็มถักโครเชต์เศษผ้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือเชือกเส้นใหญ่
วิธีการทำ หนึ่ง เลือกเศษผ้าตามความต้องการ สอง นำเศษผ้าที่ได้นำมาผูกกับไม้ เพื่อสอดผ่านเส้นประสานของกี่ สาม กระทบเศษผ้าให้แน่น แล้วผูกปลายของเศษผ้าให้แน่น สี่ ถอดพรมเช็ดเท้าที่ออกแบบตามความต้องการออกเพื่อทำเป็นผืน
นี่ค่ะผลงานที่เสร็จแล้ว ออกมาเป็นแบบนี้นะคะพรมเช็ดเท้า มีหลายแบบ มีหลายแบบ มีหลายลายให้เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ ลงสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน